สวัสดีครับ พี่น้องมาพบกับช่องหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมมื้อนี้ โอ้ พี่น้องงานหลาย เลิกงานดึก พี่น้องได้มาเฮ็ดคลิปดึกๆ พี่น้องนี่ ได้ปลาไข่มาครับ ไปซื้อเพิ่นมาแต่นครพนมครับ พี่น้อง กะสินึ่งให้พี่น้องฟัง พี่น้องกินนำกันครับ พี่น้องมา อันนี้ก็สิเป็นแจ่ว อันนี้เฮาก็มีผักหนาม ดอกผักกาด แล้วก็ผักกาดดอกพี่น้อง ผักหนามได้มาจากนครพนมแล้วพี่น้อง เอาใส่ในหม้อแล้ว อันนี้เฮาก็สิตำแจ่ว นี่ มีต้มมะเขือพร้อม นี่ครับ เฮาสิตำแจ่วนี่ครับ เสียบมะเขือเทศก่อน นี่
ไปย่าง
มะเขือเทศอะเก็บมาจากบ้านนี่พี่น้อง อยู่บุรีรัมย์ พ่อใหญ่ปลูกหลายคือกัน เนี่ย
มื้ออื่นสิซุปเอาเนื้อ
ครับพี่น้อง มะเขือเทศ เสียบอันนี้ก่อน แล้วก็มีหัวหอม เฮาบ่ใส่กระเทียมพี่น้อง โอ้ มันสิตัดกัน เฮาบ่ใส่กระเทียม
เอาปลาลงนี่ได้ไหม ให้พี่น้องเบิ่งได้ไหม
ฮะ
เอาปลาลงหม้อก่อน
เดี๋ยวเสียบอันนี้ให้พี่น้องเบิ่งก่อน แล้วก็ค่อยปลา มีเสียบบักพริกย่างพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง เสียบบักพริกสิย่างแล้ว แล้วก็สิห่อใบตอง เอาปลาห่อใบตองนึ่งพี่น้องเนาะ แซ่บๆ แล้วย่างบักพริกก่อน แจ่วเฮา พริกบ้านๆ พี่น้อง เผ็ดเด้พริกอันนี้ เขาเอิ้นพริกหยังเฮ้ย อยู่นครพนมพริก พริกชี้ฟ้า แม่นบ่
เม็ดมันยาว มันสวยดี
มันหอมเลยพี่น้อง หนุ่มบุรีรัมย์มัก แถวนครพนมมันหลาย นี่ อ้าว หนุ่มบุรีรัมย์ไปใส่หีบไปย่าง มะเขือเทศสิไว้กลาง สุกยาก อ่ะ เอาลงไฟก่อน อ่ะ พี่น้อง บ่ต้องเบิ่งก็ได้ดอก
บ่ทาตากล้องเลยพี่น้อง ผมไปบ่ทันค่ะ นี่
โอ้
ฮกจังหน่อยพี่น้องเอ้ย บ้านก็ฮกฮก
ย่าง
อันนี้ คือของที่สิใช้ตำแจ่ว โอ้หอมว่ะ
หอมบ่เฮ้ย หอมบ่ ไปชมตอน มาพี่น้องห่อปลา นี่ ห่อมันแซ่บ พี่น้อง
ห่อเทื่อละโตบ่นั่นนี่
หม้อหนึ่งแล้วเนาะ นี่
อ๋อ มันมีน้ำเลยเฮ้ย แต่ทำไมใส่น้ำเยอะแท้
มะเขือมันบูมขึ้น ไปพริก แล้วก็ห่อสิละหนึ่งอยู่นครพนม หนึ่งตอนงานพ่อเฒ่าพี่น้อง เนี่ย ไข่ โอ้ย พี่น้อง แซ่บ ไปพริกอันบักพริกนั่นน่ะ
ถ้าเอาไปช่วงสงกรานต์เนาะ จักสิได้กินหยังแน่แล้ว
พริกบักพริกนี่
ถ้าฝนตกอีกก็เห็ดออก
โอ้ มันตกอยู่แล้ว
เบิ่งก่อน คันเห็ดออกแล้วเมือ คันเห็ดบ่ออกก็บ่เมือ
นี่พี่น้อง ผมก็จะเอาผักใส่ซึ่งบัดนี้ หมกแล้วแล้ว มีผักหนาม ผักอีสานบ้านเฮาเด้พี่น้อง นี่ เอา เราไปชมตอนหนึ่งเลยพี่น้องเนาะ กับตอนตำแจ่วแซ่บๆของหนุ่มบุรีรัมย์ ไป มาครับพี่น้อง นี่จะเอาบักเขือเทศออกก่อน โอ้ย เสียบก่อนเฮ้ย มันนี่ เพราะว่าพริกมันสุกก่อนนะพี่น้อง นี่ เราจะเอาปลามาหนึ่งพี่น้อง
เอาปลา ย่อปลามาใส่เลยบ่
นี่ ปลาใส่เลย แล้วเราก็จะไปตำแจ่วตัวบัดนี้ เนี่ย หนึ่งใส่ซึ่งบ่ยากเด้ปลา นี่ครับ นี่ที่เฮาห่อใส่ใบตอง นี่ ที่เฮาห่อใส่ใบตองแล้ว นี่ผักอีสานบ้านเฮาที่ไปหาเองพี่น้อง มีผักหนาม ดอกผักกาด กะหล่ำดอก โอ้ อันนั้นนะพี่น้อง มา มาครับพี่น้อง ฮอดถึงตำแจ่วแล้วพี่น้อง นี่บักพริกที่เฮาย่างมาครับ ใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง แฟนคลับ FC นี่ครับ ใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง ตำก่อนจักหน่อย
ไว้ขอบเลย
โอ้ยพี่น้อง แล้วก็เอาหัวหอมลงนี่ครับ นี่ครับ ตาม โอ้ย เจียวกับปลาเฮาพี่น้อง แซ่บๆ กระเทียมหนุ่มบุรีรัมย์สิบ่ใส่พี่น้อง มันสิตัดหอมกัน บางคนเขาก็ใส่ครับพี่น้อง
พอแล้วแหละ
นี่ บัดนี้เฮาก็มะเขือเทศย่าง ปาดใส่ตัว อย่ามันตำบ่แหลก บักเลน แม่นบ่ แถวบ้านเจ้าของเอิ้นบักหยัง
ก็มะเขือเทศ
นะ มีอีกบางหม่องเขาเอิ้นบักเลนเด้นี่
บ้านเพิ่นนั่นแหละเขาว่าบักเลน
นี่เฮาก็ใส่ไป แจ่วของหนุ่มบุรีรัมย์ สูตรของหนุ่มบุรีรัมย์พี่น้อง เนี่ย เฮาก็สิได้คุยเด้พี่น้อง นี่ แซ่บ
ต้นปลาแดก
นี่ปลาแดกขวด มาพี่น้อง โอ้ แสบตา เบิ่ง ตำบักพริกเข้าตา เอ้า ใส่ปรุงชูรสพี่น้อง พอ ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย อ๋อ แล้วก็ใส่น้ำตาลจักหน่อยครับพี่น้อง นี่ นี่ ใส่น้ำตาลจักหน่อย แล้วก็น้ำปลาของเฮา นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม ครับพี่น้อง แล้วก็มีน้ำปลาร้า นี่ นี่ น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้า นี่ แล้วก็มะนาว นี่ครับ มะนาว ใส่มะนาวจักหน่อย ปาดกัน มะนาวมาแต่บ้านคือกัน มันก็หนาเท่าปะ ใส่ผัก โอ้ น้ำดี
เออ หนาซื่อๆ แต่น้ำดี
น้ำสุดยอด พู้นน่ะ ฮอดก็บ่เห็น นี่พี่น้อง แจ่ว วันนี้เฮาสิเอานี่ออก เฮาสิคนด้านนี้ ปลาแดกสูตรหนุ่มบุรีรัมย์กินกับปลานึ่งไข่
ไข่นึ่ง
ปลาไข่นึ่งมาจากนครพนมเด้อพี่น้องเด้อ
เอาซิม
คนก่อนแหน่ ให้มันแตกก่อน ส่วนพี่น้อง อ่ะ ซิมแจ่ว
แซ่บแล้วบ่
แซ่บ สุดยอดเลย ปลาแดกพอแล้ว พอแล้ว ใส่บักนาวอีกจักหน่อย
ในการ
สุดยอด
ตักเสิร์ฟ
ชิมมึงจักหน่อย
ซิมดูเถอะ
สุดยอด แซ่บพี่น้อง แซ่บ
เสิร์ฟ เสิร์ฟ
อ่ะ ตักเสิร์ฟ กินกับอิหยังก็ได้พี่น้อง
กินกับข้าวเหนียวกับข้าวเหนียวหมดติ๊บพุ้นละพี่น้อง
แม่น กินกับข้าวเหนียว หมูทอดนี่หยังซี้ก็ได้พี่น้อง แจ่วสูตรของหนุ่มบุรีรัมย์นี่ได้การ
แม่นเสียงดังที่ยานถึงลม
นี่พี่น้อง แจ่วเสร็จแล้วครับพี่น้อง อีกหนึ่งเมนูครับพี่น้อง แจ่วกับนึ่งปลาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เดี๋ยวไปชมตอนกินเลยพี่น้อง ปลาพุ้นนึ่งไว้แล้วครับ เดี๋ยวไปชมตอนกินเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องมาพบกับ ช่องหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมครับพี่น้องมามื้อนี้ได้อิหยังกับปลาอิหยังก็เฮ้ย ปลาไข่หนึ่งบ่ ปลาไข่ครับมันสิเป็นปลาอิหยังปลาตะเพียนบ่ นี่อยู่นครพนมแซ่บแซ่บพี่น้องเพิ่นนึ่ง ว่างานทวน แซ่บ แจ่ว แซ่บๆนำกัน มาโจ๊ะโจ๊ะแซ่บๆนี่
ผักหลายๆพี่น้องแจ่ว
ครับ ผักมี ผักหนาม ผักหอม แล้วก็ บักเขือครับพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน ขาดบ่ได้นี่ครับ ชิ้นแห้งชิ้นแห้ง นุ่มไม่ล่ำกินข้าวเหนียวคือเก่าข้าวเจ้าก็มีครับข้าวเหนียวเหลือน้อยนึง นี่แจ่วที่ตำครับพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน อาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้อง เมนูอิหยังหนุ่มบุรีรัมย์คัดสรรมาครับพี่น้อง แต่นครพนม
เอาปลาขึ้นไกลกันเลย ปลา
นี่บ่
เออ
เห็นไข่บ่ เอาหัวดีกว่าเนาะ โอ้มันฮ้อนเด้พี่น้อง อ้าวนี่ไข่ โตโต มา ชิมไข่ก่อนเลยพี่น้อง น้ำจิ้ม แซ่บครับ กินกับผักน้ำบ้านเฮาพี่น้อง
เจ้ามักได้นัวอีหลีวะ แบบเจ้าเอ็ดได้แซ่บนัวอีหลี น้องไข่เน้นๆเลยเด้อเห็นปะ ไข่เต็มท้อง
เขามักจั่งใดบุนี่เขาคือเฮ็ดพอดี แจ่วก็แซ่บแจ่ว
ตั้งกล้องบ่พอดีจ้าเทื่อพี่น้อง
แกงปลากับเหลือเลยพี่น้อง ใส่ไข่มดแดง แก้วหนุ่มบุรีรัมย์ ครับ
ไข่เต็มท้อง หมูหนาวเว้ย
พี่น้อง เจ้ากินกับหนังกันเลยพี่น้องแซ่บ จิ้มเบิ่งเฮ้ย
นัว
เป็นไหน ซดน้ำต้มปลาพี่น้อง แซ่บคือเก่า ยังกันนัว เนี่ยมันก็แซ่บเด้พี่น้อง ผักน้ำก็แซ่บแซ่บพี่น้อง
โอ้ ตก
ผักน้ำ จักแก่จักอ่อน
โบ
เกลือกับหวานเนาะ
อาจจนตายได้เลยนี่ บักหวน
ฮ้อนพี่น้อง ผักกาดดาว
ปลาในบ้านเจ้าของเนี่ยปลาอย่างปลาใน
ครับ ปลาในปลาตะเพียนนะ
ถ้าเพี้ยนกับบ่มีกลางของเขากับบ่มีกลางเลย
เขาฝานซีบัง
บ่
เบิ่งเขาฝานเนี่ย
ปลาในต้องทำยังไงปลา
บางเที่ยงกันแล้วย้อนอันนี้แหละพี่น้องกับสาวนครพนม ห่อข้าวเหนียวจิกหน่อยไป
ปลาสูตร
โอ้เจ้าแซ่บพี่น้อง สดน้ำต้ม แกงไข่มดแดงเมื่อคืนนี่พี่น้อง เหลือ แซ่บเลยพี่น้อง หนึ่งผักกินกับเจียวกับอัน ปลาตัวเดียวก็พอแล้วพี่น้อง น้อยๆก็พอแล้ว แต่เน้นผักหลายๆพี่น้องกินข้าวแซ่บ
ก็แก่โพด มันก็แก่โพดหนัก
จะแก่จะอ่อนเขาหนึ่งหมดเลย ตาค่ำเก็บมา
ก็ตัดออกเลย
โอ้ก็ตัดออกแน่บ่แน่แล้ว เนาะพี่น้อง ปลา
ไข่หลายอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย ให้เอาไว้หลายมือก็ให้นัว
ก็ใส่เนาะ
มีวิธีเฮ็ด
พี่น้องแซ่บ
มันมีคนมักได้คือเขาเนาะเขามักแซ่บอะ
เขาขายตลาดเนาะ ทั้งหน้าที่ซื้อมายังบ่แซ่บเนาะเฮ้ยเนาะ เขาซื้ออยู่หน้าหมู่บ้านเพิ่นเนาะ หนุ่มบุรีรัมย์คิดว่าไปซื้อเองเลยพี่น้อง ซื้อมาเฮ็ดบุญกิโลก็10 โลบ่เฮ้ย มื้อนั้นซื้อมา20 กว่าโลแล้วพี่น้อง บ่มีคนแบ่งเอานี่เหลือมากิน ที่แรกว่าสิไปเอาน้ำเพิ่นอีก เหลือ2 ถุง โอ้พี่น้องบ่ไหวอิ่มนี่เบิ่งไข่โอ้พี่น้องกินยังบ่ทันเบิดอยู่ไข่ พุ่นน่ะ แซ่บหลายเจ้า
อิ่มกินอีก
เหลืออีก ตัวหนึ่งพุ่นน่ะอยู่ในหม้อนึ่ง แซ่บพี่น้องมะเขือก็หวานหวาน เก็บอยู่สวน
หวานหมดทุกอย่างเลยค่ะ
บ่แน่สงกรานต์ เขาหยุดหลายมื้อพี่น้องเราเบิ่งมันอยู่ก่อน สิไป นครพนม ไปหาแง่ไข่มดแดง
เป็นไข่เป้งไปไต่แมงกินโน้นนะ
เบิ่งก่อนพี่น้อง สิไปเอาต้นนั่นล่ะบักสิบกว่าหั่ง
คำเห็ดออกแล้วเมื่อ คำเห็ดบ่ออกบ่เมื่อ
ย่านจะไปแล้ว ขากลับย่านรถมันติดพี่น้องย่านมาบ่ทันงานน่ะ เข้ามามือตรงมือ ว่ารถมันติดอยู่แถวนี่วัฒนานครนี่ครับ
ก็ดีตัวได้นอนพร้อม
ได้นอนอีกมื้อหนึ่งจังมาติ อันนั้นก็นอนวัฒนานคร
แซ่บพี่น้อง โอ้ ผักหลายๆ แก้วก็แซ่บ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมเด้อครับสวัสดีครับ ขอขอบคุณ FC ทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเข้าไปติดตามกดไลค์กดแชร์
ใจเงี้ยไข่มดแดง
ให้พร้อมครับพี่น้อง